สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลอุปรีทีนะครับ รหัสนักศึกษา 5401006300057 นะครับ ภาควิชา ME ปี 3 ครับผม วันนี้จะมานำเสนอชิ้นงานที่มีชื่อว่ากริปมือจับนะครับ นี่ครับ นี่คือรูปชิ้นงานสำเร็จรูปนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกครับผม แล้วก็มาสเก็ตที่ right plane นะครับ นี่ครับ plane นี้นะครับ สร้าง plane ไป แค่สร้าง plane นะครับ อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ย โอเค นี่ครับ ขั้นแรกครับ แค่สร้าง plane นะฮะ ก็คลิกที่ plane right plane นะครับ ยังไม่มีรูปอะไรนะครับ ขั้นแรก จากนั้นเนี่ย ก็สร้าง plane นี้ plane ที่1โอเค เอาใหม่ ก็ขั้นแรกให้เราสเก็ตที่ right plane นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สร้าง plane ที่ plane 1นะครับ คือ plane นี้ นี่ครับ โดยระยะห่างจาก plane right plane ก็คือ 15 มิลนะฮะ ก็ตามนี้ปุ๊บ กดโอเค ต่อไป plane ที่2เนี่ย ระยะห่างจาก right plane เนี่ยประมาณ65 ครับ โอเค ส่วน plane ที่3เนี่ย ระยะห่างจาก right plane ก็ 115 นะครับ โอเค plane ที่4ครับ plane สุดท้าย ระยะห่างจาก right plane 130 นะครับ โอเคครับผม มา เราจะมาเริ่มการสเก็ตแล้ว ฟึบ นี่ครับ อันนี้สเก็ตที่ plane 1นะครับ นี่ครับ รัศมี 28 เส้นผ่าศูนย์กลาง 28 ครับผม อันนี้คือสเก็ตที่ right plane นะครับ ต่อไป ให้เราไปสเก็ตที่ plane ที่ 1 นะครับ plane นี้ สเก็ตตามนี้เลย 28 เท่ากัน โอเค จากนั้นเนี่ย เราให้มาสเก็ต เราสเก็ตที่ plane 2นะครับ plane 2นี่จะพิเศษหน่อย นี่ครับ โดยใช้คำสั่งนี้นะครับ polygon นะฮะ นี่ครับ ใช้คำสั่ง polygon ก็จะได้รูปนี้เลย เดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่าคำสั่ง polygon กดปุ๊บ ก็จุดศูนย์กลาง เห็นไหมนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ปัก แล้วก็เราก็ปรับแบบตามในหนังสือนะครับ จะได้รูปนี้ โอเค เสร็จ ต่อไปเราให้เราไปสเก็ตภาพที่ plane ที่ 3 ครับผม plane นี้ ก็เหมือนเนี่ยครับ เหมือน2อันแรกครับ right plane กับ plane 1 plane ที่ 3 plane ที่ 4 ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ 28 เหมือนกัน โอเค จากนั้นเนี่ยให้เราใช้คำสั่ง loft ครับผม นี่ครับ เลือกภาพที่สเก็ตไว้แต่ละ plane ทั้ง5 plane นะครับ คลิกลงไป แล้วเราก็ลากจุด จุดนี้ จุดนี้ เขียวๆเนี่ยครับ ลากเชื่อมกันไปเลยนะครับ ก็กดโอเค จะขึ้นรูปนี้ขึ้นมาอัตโนมัติ โอเค แล้วก็เลือก Start End Constraint นี่นะครับ เลือกตามแบบนี้เลย 45 ดีกรี 1 นี่ครับ ก็ประมาณนี้ มันจะมนๆโค้งๆนะครับ ปรับเสร็จ ขั้นต่อไป ลบมุมครับ เป็นการลบมุม รัศมีการลบก็ 5 มิลนะครับ โอเค ต่อไปก็เจาะครับ นี่ครับ ให้เราสเก็ตลงบน plane right plane นะครับ แล้วก็วาดวงกลมจากจุดศูนย์กลางรัศมี 25 นะครับ นี่ครับ วงกลมวงนี้ จากนั้นก็ extrude extrude ลึกลงไป 100 มิลลิเมตรนะครับ นี่ครับ ระยะที่ extrude ถูลงไป ฟึบ นี่ครับ สีส้มๆนี่คือระยะ extrude ลงไปนะครับ ไม่ยากนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ